สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ครับเราก็มีพระ ให้ท่านชม หลายยุคหลายสมัย หลายแบบ นะครับแต่ละพระเป็นพระปลูกบ้างเป็นพระเกจิบ้างเป็นพระบูชาบ้างเทวรูปบ้าง นะครับเป็นพระเครื่องบ้าง บางครั้งก็มีเครื่องรางของขลังเอามาให้ท่านชมกัน เพราะว่าเราจะได้แบ่งปัน นะครับ ความรู้กัน นะครับที่ แต่ละคนได้สะสม นะครับได้ เก็บพระบูชาพระไว้ นะครับ ก็ ผม คนหนึ่งที่ ชอบสะสมพระมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งบัดนี้ ก็มีพระหลายกลุ่มหลายแบบมีทั้งพระใหม่พระเก่า นะครับพระถึงยุคแต่ส่วนมากจะเป็นพระที่พระเก่า นะครับ พระใหม่นั้น ผม จะเป็นพระที่ จะหล่อ ตามวัดต่างๆเราก็ไม่ได้เอามาให้ท่านชมแต่ที่นี้จะเอาของ เป็นหลายร้อยปีหรือเป็นพันปี นะครับมาให้ท่านชมนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันความรู้กันนะครับบางอย่างผมไม่รู้ก็จะได้ซักถามไปกับท่านผู้รู้นะครับที่ให้คำแนะนำกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ให้ความรู้ผมมาหลายองค์หลายแบบละ เพราะ ท่านมีความรู้ครับผมมีความรู้ก็ผมก็บอกแล้วก็บอกวิธีการที่เช็คพระเองไม่ต้องไปให้เซียนพระ ดูเพราะว่าเขา มีความจริงใจบ้างไม่มีความจริงใจบ้างคนนี้ดูเก๊คนนี้ดูแท้คนนี้ดูปลอมคนนี้ดู ของเทียมอันนี้เลียนแบบอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดทีนี้วิธีการเช็คพระมันก็ไม่ยากเราต้องเล่นวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยแค่นี้เองนะครับก็ จะได้ มีความรู้กันนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าวันนี้ผมจะเอาพระอะไรมาให้ท่านชมกันนะครับ สวัสดีครับพระ คลิปนี้ก็มาชมพระ นางเสน่ห์จันทร์ของ จังหวัดสุโขทัย นะครับอันนี้ผมก็เอามาให้ดูสอง กลุ่ จะมีกุต้นจันทร์นะครับกับกรุ ตาเถนขึงหนัง จะให้ดูว่า ตาเถนขึงหนังเป็นยังไงกุต้นจันทร์เป็นยังไงเดี๋ยวดูนะฮะ บนนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กลงมานะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ ทีนี้กุต้นจันเนี่ยเขาจะมีหมอน นะครับ หมอนตรงนี้เนี่ย หมอน นะครับมีหมอนตรงนี้เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่ หมอน รอง นะครับ แขนซ้าย พิมพ์เล็กก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีหมอนด้วยนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีหมอน ตรงนี้ไม่มีหมอนอันนี้จะเป็นกุตาเถนขึงหนังแต่ถามว่าพิมพ์เนี่ย ใกล้เคียงกันแล้วก็ ขนาดก็จะมีพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีพิมพ์เล็กเหมือนกันแล้วก็จะมีสีแดง สีอิฐอิฐนี่ก็จะมีหลายสีออกเป็นสีออกเทาๆเป็นแดงเป็น เหลืองแล้วก็สีดำนะครับ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู ทีละองค์ ทราบแล้วนะอันนี้เป็นกุ ต้นจันนะครับกุต้นจันคือมีหมอน นะอันนี้เรียกว่าหมอน นะรองรับแขนซ้ายของพระ แล้วเส้นคอจะมี3เส้นนะครับตรงนี้ แล้วคาบจะมีคาบขาวไข่ขาวเนี่ย นะครับ นี่ด้านหลัง พระนาง เสน่ห์จันทร์ของสุโขทัยเนี่ยจะเนื้อออกหยาบๆเป็นทรายหน่อยนะครับ ออกเป็นทราย อันนี้เนื้อยังไม่เปิดเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเปิด ตรงนี้ใช้แล้วแต่ผมไม่ได้เลี่ยมนะครับ อันนี้เป็น กุตะเถนขึงหนังนะครับเนี่ยเป็นเนื้อ ถ้าเนื้อเปิดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ เป็นเนื้อ หยาบเป็นทรายเลยนะครับ ไม่ว่าทางหน้าด้านหลังเนี่ยล้างยังไงก็ไม่ออก คราบไขขาว ล้างไปเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกนะครับพระองค์ที่ใช้แล้วนะครับ สมัยก่อนนี่เขาจะถักลวดนะถักลวด ดูอีกองค์หนึ่ง นะครับเนี่ย ไอ้ขาวเนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยไม่ว่า พระกุไหน จะมีแร่เงิน หรือเศษเงินเศษทองนั่นแหละนะครับเขาจะมาใส่ พระเสน่ห์จันทร์นี่เขาทำไมเรียกเสน่ห์จันทร์ เนี่ยทำให้มีเสน่ห์คนที่เอาไปใช้ ค้าขายพวกเสน่ห์ แล้วก็ไปเกี่ยวกับ แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรพวกนี้นะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยใช้ดี ลูกชายผมเนี่ยเอาไปใช้ในการสมัครงาน นะครับไปสมัครงานนี่เขาเปลี่ยนงาน หลายบริษัทแหละแต่ตอนเนี้ย ก็อายุมากแล้วแล้วก็ไปอยู่กับ ของ AIS นะครับ ตอนนี้ไม่ย้ายแล้วสอบที่ไหนส่วนมากเขาจะติดนะครับลูกชายผม ทำงาน มีคน อุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็เป็นที่รักของเจ้านายและก็ลูกน้องนะครับ เขาจะคล้องเป็นประจำแล้วก็มีพระร่วง เสน่ห์จันทร์แล้วก็หลวงพ่อเงินนะครับ มาดูองค์นี้องค์หนึ่งอันนี้พิมพ์ใหญ่นะ ครับพิมพ์ใหญ่ นะฮะ เนื้ออันนี้จะเปิดหน่อยๆครับ จะออกเป็นทรายเป็นหยาบๆนะฮะ ถ้าเนื้อยังไม่เปิดเนี่ยเขาจะเนียน แต่ถ้า เนื้อเปิดแบบเนี่ย กุก่อนไปนิดบ้างนะครับจะออกอย่างนี้ อันนี้ดูพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กลงมานิดนึง ครับ ครับเส้นคอก็จะมี3เส้นนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เพราะว่าคาบ กุต้นจันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ พระนางเสน่ห์จันทร์สุโขทัยของอันนี้กุต้นจันทร์ ก็มีหมอนนะครับมีหมอนรอง เนี่ยฮะหมอน ตั้งแต่เนี้ยยาวมาเนี่ยครับ พระกุนะครับพระ ถึงยุคนะครับเนื้อจะเป็นแบบนี้ อันนี้กุตะเถนฮะเนื้อดำ ไม่มีหมอนนะครับ เนี่ยหมอนไม่มีนะครับ อันนี้ เข่า มีสามเส้นเหมือนกัน นี่กุตะเถน เนื้อดำนะครับ อันนี้เนื้อแดง อันนี้เนื้อเปิดเนื้อเปิดกันเนี่ยครับดู เป็นทรายเนื้อหยาบเลย นะครับ มาเทียบดินเก่าเห็นไหม มันจะไปทางเดียวกันนะฮะ นะครับเนี่ย เนี่ยครับ เนื้อก็จะไปทางเดียวกันหมดเลยถ้าเนื้อถึง ครับก็ ขอฝากไว้กับท่าน ที่ชื่นชอบพระนะครับ อันนี้พระนางเสน่ห์จันทร์นะครับมีสองกุ มีต้นจันทร์กับ ตะเถนขึงหนัง นะครับ